สวัสดีค่ะ อยู่กับพี่นุ้ยนะคะในอังกฤษติดหนังค่ะ และหนังในวันนี้นะคะที่เราจะพูดถึงนะคะ นั่นก็คือเรื่อง christmascarol ค่ะ คือฟังชื่อนะคะภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องดีๆใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยพอเวลาที่เขาแปลมาเป็นภาษาไทยนะคะ มันคือ Christmas Can นะคะสำหรับ christmascarol เนี่ยมันก็คือจะพูดถึงเพลงที่ร้องในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนั่นแหละค่ะทุกคนคะ แต่พอแปลมาเป็นชื่อภาษาไทยนะคะ ชัดเจนมากว่าหนังเรื่องนี้เป็นแนวโหดนะคะ ซึ่งธีมของหนังเรื่องนี้นะคะ แก่นเรื่องของมันเนี่ยจะอยู่ที่เรื่องของ hypocrisy นั่นก็คือความหน้าไหว้หลังหลอกนั่นเองค่ะ ถามว่าเฮ้ยมันมีอะไรหน้าไหว้หลังหลอกกันยังไงนะคะ เรื่องเรื่องนี้มันมีจุดหักมุมตรงที่ว่าไอเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดอะค่ะ คือมันมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นนะคะ อันนี้สปอยให้ฟังเลยแล้วกันเนาะว่าน้องชายของพระเอกอะนะคะ ก็เขาเป็น a mentally retarded person ก็คือเป็นคนที่แบบเหมือนมีพัฒนาการช้าประมาณนี้เนาะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วเขาก็ถูกฆ่านะคะ คราวนี้สิ่งที่ เขาถูกฆ่าเนี่ยมองเผินๆเนี่ยมันก็ดูเหมือนว่าจะมาจากกลุ่มวัยรุ่นนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาถูกฆ่าโดยคนที่น่าไว้ใจที่สุด อันนี้พี่นุ้ยก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันมาเฉลยตอนท้ายเรื่องมันก็เลยเป็นความแบบว่าหน้าไหว้หลังหลอก hypocrisy นะคะทุกคน คือหนังเรื่องนี้นะคะเป็น got seven ก็จริง แต่ว่าพี่นุ้ยไม่แนะนำสำหรับเยาวชนเลยเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นหนังที่มีความรุนแรงสูงมากๆนะคะสำหรับตัวพี่นุ้ยเองก็แบบเออดูแล้วแบบรุนแรงอะ <laughs> แล้วก็กลางๆเรื่องก็ค่อนข้างจะน่าเบื่อนิดนึง และคือหนังเนี่ยมันมาสนุกตอนท้ายๆที่มันมาเฉลยความจริงทุกอย่างนะคะ แต่ว่าสำหรับใครที่ชอบหนังในแนวนี้เนาะที่แบบมีการสืบสวนมีการฆาตกรรมอะไรอย่างเงี้ยมีรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยก็เออก็มาดูเหอะก็ไม่ผิดหวังนะคะสำหรับ christmascarol ค่ะ และพบกับพี่นุ้ยได้ใหม่นะคะที่ youtube dot com slash nuienglish nuienglish ค่ะ